กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับสอแสงทับ ชาแนล อีกครั้งเด้อพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้บ่าวอุ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสำรวจตลาดนัดโคกระบือนะครับณปัจจุบันนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็น อ่า ภูมิภาคต่างๆเดี๋ยวบ่าวอุ้ยสิแบ่งให้เห็นนะครับเนื่องจากบ่าวอุ้ยเก็บข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วก็รีบมาอัดบอกพี่บอกน้องเลยว่าเอ่อเฮาสิแบ่งเป็นภาคต่างๆนะครับและบ่าวอุ้ยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปฮู้ว่ากลไกตลาดณปัจจุบันที่ ตอนนี้ก็ยังส่งออกจีนบ่ได้เนาะแต่ปัจจุบันกลไกตลาดณ พื้นที่เลยนี่พ่อค้ากลุ่มใดที่ซื้อแพงที่สุดเดี๋ยวบ่าวอุ้ยสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าจั่งใดก็เดี๋ยวเข้าไปคุยในเรื่องการสำรวจตลาดนัดโคกระบืออ่าณปัจจุบันณมื้อนี้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื้อหาสิเป็นจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำกันเลยครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องบ่าวอุ้ยสิฟ้าวเข้าเนื้อหาเลยเนาะครับก็เนื่องจากว่า หลังจากที่ บ่าวอุ้ยได้ลง อี พี ที่แล้วก็คือเกี่ยว กับอ่า โคเนื้อที่คาดการณ์ว่าทางจีนเพิ่นนี่ สิ เจรจา ส่งออกไปประเทศเพิ่นนะครับซึ่งก็มีอยู่สามสายพันธุ์ก็ยังได้แจ้งมาแล้วและก่อนหน้านี้ข่าวใหญ่เลยก็คือเจ็ดบริษัทเตรียมตัวเข้าพบนะครับผู้นำไทยวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องกดติดตามบ่าวอุ้ยไว้นะครับเดี๋ยวฮอดมื้อบ่าวอุ้ยสิฟ้าวมาแจ้งพี่บอกน้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื้อหาของมื้อนี้สิเป็นไดเข้าเรื่องเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะก่อนอื่นเลยบ่าวอุ้ยเกือบลืมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าตลาดนัดเขาไม้แก้วเด้อพ่อแม่พี่น้องครับก็ยังที่เบอร์โทรนะครับบ่าวอุ้ยได้ ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็นี่แหละครับก็คือตลาดนัดโคกระบือนัดอ่าเขาไม้แก้วไผมีงัวมีควายอยู่ในพื้นที่นี่ก็เอาเขามาขายนะครับที่นี่เขาเนื้อหาเนื่องจากว่า หลังๆอ่า อี พี หลังๆนี่บ่าวอุ้ยสิคุยในเรื่องของคาดการณ์วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของตลาดส่งออกเนาะที่นี่มื้อนี้เดี๋ยวเราสืบเนื่องให้มัน จบเรื่องของตลาดเลยก็คือว่า อ่า ตลาดตอนนี้บ่าวอุ้ยสิให้พ่อแม่พี่น้องวิเคราะห์ฟังไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เลยคือถ้าเราแยกออกมาเป็นโซนเนาะ แยกโซนภาคอีสานก่อน อีสานนี่ก็มีหลาย เอ่อ ภูมิภาคอีก เดี๋ยวบ่าวอุ้ยเอาภูมิภาคแรกเลยก็คือ ภาคอีสานตอนใต้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อีสานตอนใต้ก็เช่น จังหวัดสุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานี สามจังหวัดนี้ณตอนนี้มีกลุ่มพ่อค้าลาวเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะซื้อแพง เรื่องของพ่อค้าลาวไปเบิ่ง อี พี เก่าเพราะบ่าวอุ้ยเฮ็ดได้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักบ่ว่าสิเป็นตลาดศรีสะเกษก็ดีนะครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง เป็นนายฮ้อยก็ดีเด้อหรือเป็นเกษตรกรก็ดีถ้าเข้าพื้นที่ส่งข่าวบอกบ่าวอุ้ยช่องนี้จะเป็นช่องกระบอกเสียงของเกษตรกรนะครับรวมถึงพี่นายฮ้อยนำครับส่งมาเหอะว่าราคาเฮาตอนนี้มันไปทางใดแล้วนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้พี่นายฮ้อยก็อยู่ได้ทุกคนก็อยู่ได้นะครับบ่าวอุ้ยภาวนาว่าขอให้เพิ่นเจรจากันไปด้วยดีนะครับที่นี่เมื่อ โซนของ ภาคอีสานใต้จบไปแล้วนะครับสรุปว่าตอนนี้คึกคักเด้อเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งช่องพี่คนอื่นนำอย่าเบิ่งแค่ช่องบ่าวอุ้ยนะครับที่นี่อีกโซนหนึ่งก็คือ ตลาดอีสานภาคกลาง โซนนี้น่าจับตามองอีกเหมือนกันเพราะหยังครับพ่อแม่พี่น้องเพราะโซนนี้จะมีกลุ่มของงัวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเรื่องของว่าจังหวัดใดเรื่องงัวหลายเนี่ยเคยเฮ็ดไว้แล้วเหมือนเดิมเข้าไปเบิ่งที่นี่พ่อแม่พี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นร้อยเอ็ด สารคาม ขอนแก่น นะครับกลุ่มนี้ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งที่มีงัวเยอะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นตลาดสารคามก็ดีนะครับตลาดบ้านหันนี่กลุ่มพ่อค้าเวียดก็หลายกลุ่มพ่อค้าภาคกลางนะครับลาวขยับเหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้ากัมพูชาก็มีพ่อแม่พี่น้องมีแล้วก็ตอนนี้ราคางัวเนื้อสิขยับขึ้นถือบ่ครับคึกคัก ราคางัวคึกคักแต่บ่แม่นว่าสิโดดไปคือปีหกสามแพงๆเลยนี่บ่แม่นมันก็ต้องขยับไปตามกลไกตลาดเรื่องกลไกตลาด เกษตรกรก็ต้องไปเบิ่งว่างัวอยู่หน้าตลาดส่ำนี้นะครับส่วนที่ว่าเพิ่นต้องซื้อเฮาได้ส่ำใดค่อยสิรู้ว่าเออซื้อตอนอยู่นั่นราคาส่ำนี้หน้าคอกส่ำนี้มาขายส่ำนี้ต้องเลี้ยงเป็นขายเป็นนำพ่อแม่พี่น้องเนาะที่นี่เบิ่งว่าพระโซนนี่หลายบ่หลาย แม่นบ่สารคามร้อยเอ็ด ขอนแก่นนี่หลายพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้น งัวโซนนี้ก็ถือว่า เริ่มคึกคัก นายฮ้อยเริ่มเข้ามาตีหลายแล้วนะครับอีกโซนภาคเหนือคือกันนะครับภาคเหนือตอนนี้ ราคาเนื้อกลุ่มบริโภคทางเหนือนี่เพิ่นสินิยมกินคล้ายๆภาคอีสานคือกัน เนื้อก็ขยับเด้อพ่อแม่พี่น้องหรือไผอยู่ทางภาคเหนือส่งข่าวบอกว่าอุ้ยส่งข่าวบอกเกษตรกรนำนะครับและก็โซนที่สี่ก็คือโซนภาคกลางบ่องที่บ่าวอุ้ยอยู่นี่นะครับนั่นก็คือว่าเป็นโซนภาคกลางเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องตรงบ่าวอุ้ยอยู่คืออยู่ชลบุรีบ่าวอุ้ยเขาสำรวจแล้วต่างเฮาตรงนึงคือบ่มีพ่อค้าเวียดนามตรงนี้บ่มีพ่อค้าเวียดนามนะพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นสิซื้องัวเนื้ออย่างเดียวแล้วก็ส่งต่อเพื่อขายขุนนี่ก็คือโซนภาคกลางนะครับที่นี่เฮามาว่ามาวิเคราะห์ตลาดพื้นที่ตอนนี้ยังส่งจีนบ่ได้ถือว่าวิเคราะห์ตลาดพื้นที่ก่อน ปัจจัยเหนี่ยวนำขึ้นลงอยู่ไผพ่อค้าเวียดนาม นะครับหลักๆเลยตอนนี้แต่ บ่าวอุ้ยสิบอกเด้อ พ่อค้าที่ซื้อแพงนะตอนนี้ลองเข้าไปเบิ่งช่องอื่นก็ได้หนึ่งเลยพ่อค้าลาวเพราะเพิ่นมี ตลาดที่จะส่งออกไปจีนได้คือกันเพิ่นเฮ็ดได้ก่อนประเทศไทยอีกแล้วเพิ่นเฮ็ดได้เร็วกว่าเฮานะครับหรือหรือจั่งใดเด้อเดี๋ยวสิว่ารัฐบาลเฮาบ่บ่เร็วเด้ก็นั่นล่ะครับที่นี่กัมพูชา อันดับสองเลยซื้อราคาแรงคือกันในส่วนภาคอีสาน สามกลุ่มมาเลเซียหมายถึงว่าที่ส่งลงภาคใต้นะครับกลุ่มทางลงมาเลเซียสี่ภาคกลางนะครับภาคกลางนี่ก็สิเป็นพ่อค้าเพชรบุรีราชบุรีนะครับสุพรรณบุรีนะครับซื้อไปขุนนะครับห้าพ่อค้าเวียดฟังดีๆเด้อปัจจัยสำคัญของราคาตอนที่บ่าววีเว้าที่เรียกว่าขึ้นอยู่กับพ่อค้าเวียดแต่พ่อค้าเวียดจัดอยู่ในอันดับที่ห้านะครับในการที่ซื้อ ราคาแพงนะครับเพราะฉะนั้น ก็สิเท่ากับว่า ตอนนี้มีกลุ่ม พ่อค้าลาวกัมพูชามาเลียนี่นะครับเข้ามาเริ่มแย่งแล้วภาวะตลาดก็น่าสิขยับดีขึ้นและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่หกคือฮ้อยนำกันนี่ล่ะเหมือนที่บ่าวอุ้ยบอกว่ากลไกตลาดมันมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอาจสิซื้อมาจากเกษตรกรขายต่อให้นายฮ้อยเหยียบเสียก นายฮ้อยหลายคนรู้ดีเนาะนั่นละสรุปภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยก็ดังที่บ่าวอุ้ยได้แจ้งไว้ก็คือว่าอ่าจะมีนะครับ อ่าภาคต่างๆบ่ว่าสิเป็นภาคอีสานใต้นะกลุ่มกลุ่มต่างๆกลุ่มอีสานใต้ก็คึกคักกลุ่ม อีสานอ่าตอนกลางมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บ่นี่ก็เริ่มคึกคักนะครับแล้วก็เหนือนะครับก็เริ่มดีขึ้นในราคางัวเนื้อ แล้วก็ภาคเอ่อมวลรวมภาคกลางก็อย่างที่ได้แจ้งไว้แล้วสรุปโดยรวมก็อย่างที่ได้แจ้งมานะพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากติดตามบ่าวอุ้ยคือเก่าที่สำคัญกดติดตามไว้พ่อแม่พี่น้องบ่าวอุ้ยสิได้มีกำลังใจที่จะได้นำข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่บอกน้องในครั้งต่อไปสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ